สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป
น้ำพุร้อนต้มไข่สุกจังหวัดพังงา
Let's go
เริ่มกันเลย คือ
ตอนนี้เราก็ต้องไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ
ร้านประจ
ร้านประจำของพวกเรา บรรยากาศดีมากวันนี้ อุ้ยน้องหมวย
ต้องหมาจ้ะ
เออ น้อง อุ้ยเห็นอีกแล้ว
มันแปลกตรงไหนว่าเห็นหมาข้างทางไงพี่
<laughs> จะถึงแล้วจ้ะแป๊บเดียว
ำแล้วก็ แนะนำเขา
กินอะไรดีจ๊ะ
เหมือนเดิมบอก ได้ยัง
หนูว่าจะเอาราดหน้า
ร้านหน้าหนึ่งกับพิเศษเส้นหนึ่ง
ไปเอาน้ำกินก่อนจ้ะ อุ๊ย ไปเอาน้ำแข็ง มาแล้วจ้า
เอ้า จะทำเล่น
มาแล้วราดหน้า น้ำซุป
ผัดคะน้าหมูชิ้นไข่ดาว ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ไปกิน
Let's go กินเลย
อิ่มแล้วจ้า
เดินทางกันต่อ
ไป เอาอีกคนหายไปไหนอ่ะ
เราจะขาดคนขับรถไม่ได้นะ
อ่า ถ้าใครเห็นที่ไหนก็อิโมจิสองพันยี่สิบสามใช่เลย
ทางที่เราจะไปสวยมากดูสิดูสิดูส
โอ้บรรยากาศก็ดีดี
ิ ดูสิดูสิ
เราได้มาถึงกันแล้ว ดู
โอ้ยทางของเขาทางพี่
ดูทางเข้า
ทาง ใส่เราไปทางนั้นน่ะ น่าจะทางนั้นแหละ
อืม
หรือว่ามันมีสองทาง
อืมกินรถกินรถ
ไม่เป็นไร
ความกลัวกำลังขึ้นสมองตอนนี้
คนเชี่ยวชาญบอกว่าไม่ต้องกลัวครับ
ไม่ต้องห่วง
<laughs> ทุกคนถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับเราจะถึง
บรรยากาศอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นร้าน
เราไปซื้อไข่ปะ
แต่ว่าไม่ได้เปิดเยอะนะ มีแค่สองร้านที่เปิด
อืม ไปซื้อไข่กัน
ไป
อ๋อเรานอน
โอ้ นู่นแอบมองก่อน
เนี่ยเขาเล่นกัน
นี่
อ๋อมันมีไข่นกกระทาด้วยนะ
ไข่ธรรมดา อ่ะโทรศัพท์ไปจะแก
โอ้น้ำใสมาก
เขาไปกันตรงไหนนะ
นู่นนี่นี่ลงตรงนี้หรือเปล่า
แล้วเดินตรงนั้น
มาเร็ว เขามาซื้อไข่เลย
นู้นนะ อ๋อ
ไป ไปซื้อไข่ก่อน มาขยำยำยำ
ร้านตะกร้าอร่อยได้สองตะกร้าไปเลย วันแปดบาทหกบาทสองบาท
ว้าว
อ๋ออันนี้จะได้หนึ่งร้อย
ได้ตะกร้าไปเลย
โอ้
หิ้วตะกร้ากลับบ้านได้เลย
ไข่นกทาไหม
ขาได้รูปยี่สิบ
อุ้ย
อืม อ่ะอันนี้
อันนี้
อืม
ถูกเลยอันนี้เท่าไหร่ครับ
นี่ครับ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยเหมือนกัน
เอาอันนี้เหรอ
เอาไข่ไก่ด้วยไข่ไหม
เอาไข่ไก่ดีกว่า
เอาไข่ไก่ไหมล่ะ
เอาอันนี้นี่
มันนี้ก็ร้อยหนึ่ง
มีไข่นกกระทาแถมหนึ่งสองสอง
ตะกร้าน่ารักมาก
สแกนได้
สแกนตรงนี้นี่นี่สแกน
อันนี้แถม
ว้าว
ขอบคุณ
เอ้ย <laughs> นี่โดน ไม่ให้โดนน้ำร้อน มาเลย โอ้ยมีแม็กกี้ด้วย
ไป นี่ครับ
ไปกัน นี่มาซื้อตรงนี้นะ
เราได้ไข่แล้วตะกร้าหนึ่งร้อยบาท
เย้ ลุงน่ารักมาก
อ๋อเดินเลาะไปเหรอ
ตรงนี้นะ เดี๋ยวเดินให้เขาตรงนี้ลงไปทางนี้นะ ลงไปข้างบน น้ำร้อนข้างบนอันนี้น้ำเย็น
น้ำเย็นน้ำน้องข้างบน
น้ำเย็น ว้าวทุกคนดู โอ้ ไปกันละนู่นถือตะกร้าไข่ไปละ ทุกคนเมื่อกี้อ่ะพีคมากเราอะขับรถไปตรงนู้นใช่ไหมเป็นด้านหลัง ก็เลยกลับมาด้านหน้า เพราะไม่งั้นนะเราก็ต้องเดินมาซื้อไข่ตรงนี้ อุ้ยดอกไม้ริมทาง
ถ่ายรูปก่อนไหม
สวยมาก เช็คอินถ่ายรูปถือไข่ก่อน
อ่า
เขาไปต้มกันตรงไข่
โหทุกคน
ตรงนั้น
อ๋อ
น้ำใสมาก
เนี่ยที่ที่เขาเล่นน้ำกัน
โห
เนี่ยเป็นน้ำเป็นเป็นไอขึ้น
อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยไปนะทุกคน เซลฟี่ก่อน ไปกันต่อจ้าถ่ายรูปเสร็จแล้วนี่ดูไข่เราก่อนโอ้โห เลิศไม่ไหว พร้อมแล้วไปต้มไข่กัน อุ้ยทุกคนอันนี้ โอ้ทุกคนมายืนใกล้แบบนี้อายร้อนขึ้นมาเลย โอ้ มันร้อนได้ไงอ่ะ อายร้อนเข้าเลย โอ้อายร้อนขึ้นมาเลยพี่
นี่ไปไปไปดูที่เขาต้มน่ะ
ว้า โอ้ย
จังหวัดพังงา น้ำร้อนต้มไข่ได้มาดูกัน นี่ทุกคน เห็นไหม อีกสิบห้านาทีมาดูกัน
ขาเบิ้งทุกคนสิบห้านาที <laughs> ไปไปสำรวจกันต่อจ้า
อันนี้ ตอนนี้น้ำร้อนตรงนี้น้ำร้อนเราไปดูน้ำเย็นกัน
อืมร้อนมาก
อายขึ้นมาเลยพี่เมื่อกี้อะเดินผ่านอะ ว้านี่ไง
โอ้โหสายร้อนเลย
นี่นี่ตรงนี้แหละถ่ายรูปสวย
อืม
ตรงนี้ครับ
เออเออ
ตรงไหนเย็น
ตรงนี้เย็น
ที่เขาอยู่ได้นี่มาดู
โอ้ร้อนอันนี้ก็ร้อนตรงนู้นเลยน่าจะเย็นอะ
ตรงน้ำเย็น
เหรอ
ตรงนี้เย็นตรงนี้ร้อน นี่มันอุ่นเย็นมาเลย
สวยมากทุกคนน้ำใสมาก โอ้ อันนี้ลำเล็กๆว่ามันแยกฝั่งกันหรือเปล่าอ่ะฝั่งนี้น้ำร้อนหรือเปล่าอันนี้น้ำเย็นเหรอ ใช่ทุกคน อุ้ยฝั่งนี้มีแบบร้อนๆอ๋อร้อนจริงๆทุกคนตรงนี้อ่ะน้ำร้อนจริงๆด้วย อากาศขึ้นมาเลย แล้วฝั่งนี้อ่ะจะเป็นน้ำเย็น โน่น เดินมา โอ้น้ำแบบใสอ่ะทุกคน มานะทุกคนน้ำใสมากเดี๋ยวไปรอลุ้นไข่กันอีกสิบห้านาทีตอนนี้ ขอไปเล่นน้ำถ่ายรูปก่อน ทุกคนถึงเวลาแล้วสิบห้านาทีแล้ว นี่ เอาไปใส่น้ำเย็นก่อนนะ
ไม่ใส่ตรงนี้ก็ได้มันเดี๋ยว
ตรงนี้ได้เนาะ
เปียก ตรงนี้ก็ได้
ได้ไหมสามี
เอามาแกะดูได้แล้ว แกะดูว่ามันจะสุกไหม
ไปไปไป มาตรงนี้
เอาวางวางตรงนี้เลย
อุ้ยขอเป็นไข่นกกระทานะ นี่ <laughs> ปุ๊บ
ดูดิแกะดู
อุ้ย ทุกคนจ๋านี
น้ำร้อนธรรมชาติ
่ โอ้โหทุกคนมันสุกจริงๆนะสิบห้านาที อ่าถ้าใครแบบชอบอะไรนะ ยืดยืดใช่ไหมแบบ
ยางมะตูม
เออยางมะตูมอ่ะก็เอาลงสักประมาณสิบนาทีไหม นี
ประมาณ
่
น่าจะประมาณสิบห้านาที
อืม
สิบนาทีน่าจะเป็นไข่ลวก
อร่อยทุกคนถ้าใครชอบแม็กกี้ใส่แม็กกี้ไปอีก
ไข่ไก่อะลองดูไข่ไก่
อืม ลองไข่ไก่ดูมันจะสุกไหม อุ้ยทุกคน อันนี้ยางมะตูมของแท้อ๋อ
เป็นไข่ลวก
ไข่ลวก
ลองร้อน ดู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 สีก่อน
อืม อืม
อ๋อ
ผมก็เข้าปาก อ๋อ อร่อย อืมขอกินน้ำก่อนตอนนี้ ไป ทุกคนภารกิจต้มไข่ของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ถ้าใครจะมาก็มาได้ อร่อยมากเลยจ้าทุกคน ใครที่ดูมาถึงนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย